ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีในวันที่ฝากนะครับอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับจากธนาคารธกสห้ามพลาดเด็ดขาดฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยไปคำนวณกันเลย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญส่งท้ายปีนะครับด้วยเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันทีนะครับในวันที่ฝากคือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด หรือวันที่ลงคลิปวันนี้นะครับถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าธนาคารจะปิดรับการฝากนะครับสามารถที่จะไปฝากได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับแคมเปญเงินฝากทองพันชั่งรับดอกเบี้ยล่วงหน้าทันที สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผลิตภัณฑ์ฝาก แปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและต้องเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศเปิดบัญชีนะครับเงินฝากเจ้าของคนเดียวเท่านั้นนะครับหนึ่งคนต่อหนึ่งบัญชีไม่รับเปิดบัญชีฝากร่วมฝากขั้นต่ำครั้งละ หนึ่งแสน บาทรวมฝากสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาทต่อรายรับฝากเฉพาะสาขาที่เจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับปรนะครับลูกค้าที่มีบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยทันใจนะครับและเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่ในประเทศทรสิบสี่และเป็นบัญชีเจ้าของคนเดียวที่มีสถานะบัญชีปกตินะครับสามารถใช้สมุดเงินฝากเล่มเดิมเพื่อฝากเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือนต่อได้นะครับโดยไม่ต้องเปิดบัญชีเงินฝากเล่มใหม่นะครับสามารถรับฝากได้ตั้งแต่วันนี้นะ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เลยทีเดียวหรือธนาคารจะแจ้งการปิดการรับฝากนั่นเองนะครับก็ลองดูนะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับใครสนใจนะครับลองดูนะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากทองพันชั่ง แปด เดือน แปด เดือน สองร้อยสี่สิบสาม วันนะครับเงินต้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท สิบเอ็ด สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน สองหมื่น บาทไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับของอัตราดอกเบี้ยนะเพราะนั้นรับไปเต็มๆเงินต้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทดอกเบี้ย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท สิบเอ็ด สตางค์เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท สิบเอ็ด สตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะไม่เพื่อที่จะเข้าใจนะครับในอัตราดอกเบี้ยในแต่ละแคมเปญนั่นเองนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ